และเธอจะลองมองด้วยหัวใจเธอจะเจอใครที่รอเธอตรงนี้ คนที่พร้อมเพื่อเธอทุกนาที
หล่อนไม่ถ่ายหรอก
อันนี้คือเราสามารถคุยกันแบบสมมติว่าเรามีสิบคนอ่ะคุยสิบสองเรื่องได้ ในเวลาเดียวกัน
อ๋อถ้าเกิดว่าสิบคนกูว่าเกินสิบสอง
แต่เหมือนรอบสิบห้า
เรื่องมันไปไกล
ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมตะวันต้องเวลาเสียใจหรือโมโหอะไรอย่างเงี้ย
ชอบไปที่ร้อนๆเหรอ
บอกให้หยุดรถแล้วเข้าห้าง ไม่หยุดรถที่กลางนา แล้วเดินออกมาอ่ะ
จริงๆ
มันไกลมากเลยนะ
ควรทะเลาะกันตั้งแต่ในปั๊มให้จบๆไป
ใช่
พอยิ้มพอใจปึ๊บอ่าอ่าอ่าตกลงมีตัวเลือกแล้วสองคน
บอกไปแล้ว
อะไรนะ อ๋อโอเค
ไม่อยู่ตรงนู้นค่ะ
อยากจะร้องไห้ มันมีติดบนรถด้วยแก